ตารางข่าวนะครับ ข่าวสำคัญสำคัญนะอ่าเอาเฉพาะข่าวสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับมีข่าวดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์เนี่ยช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับนะรายงานจำนวน ใบอนุญาตก่อสร้างนะครับที่ส่งผลกระทบต่อกราฟในวันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เทรดทองวันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะช่วงช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ก็คือช่วงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะครับตรงนี้นะครับนะแล้วก็จะมีของแคนาดานะครับ ตัวเลข ซี พี ไอ นะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเทรดทองคำนะครับ หรือว่าเทรดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ นะฮะเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ นะครับทีนี้นะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีออเดอร์เหมือนกันนะครับนะซึ่งผมก็วาง sell มานะฮะสองเจ็ดนะครับตอนนี้นะอ่าสองเจ็ดจริงๆอยากได้ตรงนี้อีกสักชุดหนึ่งแต่ว่าถ้าลงเลยก็ได้ <laughs> นะครับลงเลยก็ได้ถือมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนี่ย นะครับนะมีใครถืออยู่บ้างนะครับพิมพ์คำว่าถืออยู่ให้หน่อยนะอ่านะครับในห้องเทรดนะครับใครถืออยู่บ้างพิมพ์คำว่าถืออยู่ให้หน่อยนะ นะครับก็ก็เบื้องต้นนะครับผมก็ยังถืออยู่นะสองเจ็ดนะฮะโซน sell นะครับผม นะครับก็ ยกขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวนะเมื่อคืนนี้นะฮะลงดีกว่าครับโค้ชนะครับคุณพลบอกนะฮะ อ่านะฮะโซนสามศูนย์นะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า เอ่อพิมพ์มาใน Discord เนี่ยบอกว่าเกือบแล้วนิดเดียวนะครับผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา <laughs> นะครับ แอบลักหลับใช่ไหมทองคำนะครับนะสองศูนย์สามสามจุดห้าเจ็ดนะฮะนิดเดียวนะครับนะอ่ะแล้วทีนี้นะ test แนวต้านเนี่ยแล้วก็เป็นแนวราคานะครับ แล้วก็เป็นแนวราคา lower high นะครับนะคำถามคือ lower high เนี่ยแข็งแรงไหมก็นะ test มากกว่าสามครั้งก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ ในช่วงเช้านะครับนะฝั่งของตัว volume เองก็อาจจะยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับตอนนี้เพิ่งแปดโมงเองนะ ถืออยู่คุณอาร์ตนะครับโอเคนะครับนะ แผนการเทรดนะครับวันนี้ก็โฟกัสนะฮะไปที่การ เทรดทำกำไรในฝั่ง sell นะครับตัวกราฟปรับตัวขึ้นมา test supply นะครับ test ต้านนะครับนะไม่หลุดนะแล้วก็เริ่มปรับตัวลงนะครับใครยังไม่ได้ sell นะครับ ก็ sell ตรงนี้ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นจุดนะแนวต้านนะครับนะสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับแล้วก็กรอบทำกำไรนะครับวันนี้ทำกำไรตรงไหนได้บ้าง นะครับจังหวะการย่อตัวเนี่ยจะมีแนวย่อนะครับแนว แนวย่อตรงนี้ ทองนะ อ่าก็จะย่อ test โซนโซนสองสามสองสอง นะครับโซนนี้เป็นโซนแรกอ่านะครับถ้าหลุดสองสองสองศูนย์ได้ก็กดลงนะครับนะ test แนวสองศูนย์หนึ่งหกนะครับตรงนี้ อ่าเพราะนั้นก็เป็นกรอบนะฮะสั้นๆตรงนี้ให้เพื่อนๆรู้ก่อนละกันนะครับว่ากรอบไหนเป็นกรอบสั้นนะครับส่วนภาพรวมยังมองฝั่ง sell นะครับนะ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์นะฮะตอนนี้ดอลลาร์เป็นไงบ้าง ดอลลาร์ เอช โฟร์ นะครับยก low นะดอลลาร์ เอช โฟร์ ยก low อยู่นะครับในตอนนี้นะครับนะ อ่านะครับก็ยก low ราคาก็เริ่มบีบเข้ามานะ เริ่มบีบเข้ามานะครับในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับถ้าดูจากตัวเอ่อ Sto หรือว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย นะครับก็ เกิดนะครับคล้ายๆ Divergence นะ <coughs> ยกตัวขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่ายังไม่ได้มีการเบรกกรอบนะครับสำหรับตัวดอลลาร์นะครับส่วนตอนนี้ถามว่าดอลลาร์เป็นยังไงมองนะครับสวิงในกรอบก็คือเรื่องของการปรับตัวขึ้นกรอบสี่ชั่วโมงนะครับส่วนกรอบหนึ่งชั่วโมงนะครับก็นี่เลยนะครับนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มยกตัวขึ้นนะครับอย่างน้อยๆนะนะครับจุดแรกจะเป็นการปรับตัวขึ้นสวิงในกรอบสามเหลี่ยมนะครับบริเวณนี้นะฮะสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์ นะครับทีนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เทรดนะครับดอลลาร์หรือว่าทองคำอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าดอลลาร์ยกขึ้นนะครับก็อาจจะต้องไปดูนะเทียบในส่วนของตัวทองคำนะฮะในช่วงสั้นๆทองจะกดลงมาตรงไหนได้บ้างซึ่งกรอบที่เขากดลงมา test บ่อยๆเมื่อวานนี้เนี่ย นะครับก็จะเป็นโซนนี้ นะครับสำหรับคนที่ sell สองเจ็ดสามศูนย์มานะครับนะคุณก็อาจจะต้องดูว่า test แล้วหลุดไหมนะครับทีหนึ่งนะ ไม่แน่ถ้าลงมาไม่หลุดผมอาจจะให้รวบเก็บแถวๆนี้นะครับ นะฮะสองศูนย์สองศูนย์นะครับนะโซนโซนนี้นะครับนะ ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดนะ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับนะเพราะว่าถามว่าโมเมนตัมของกราฟเนี่ยตอนนี้เป็นฝั่งไหนอะไรยังไงนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าโมเมนตัมของกราฟเนี่ยนะครับนะเบื้องต้นตอนนี้เริ่มเริ่มลงแล้วนะครับนะดูจากตัวกราฟตอนนี้นะครับนะ เริ่มลงนะครับนะตัวกราฟนะฮะเริ่มปรับตัวลงมานะครับมีการสร้างราคา high ต่ำลงมาในกรอบสี่ชั่วโมงนะครับมีการ test ต้านไม่หลุดนะ อ่าอย่างที่ผมบอกก็คือ test ต้านบริเวณนี้นะครับ โซนสองศูนย์สามศูนย์ นะครับนะก็ปรับตัวลงมานะครับสำหรับทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนเทรดวันนี้ก็อาจจะมีข่าวนะครับส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ วันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการถือครองทองคำนะครับหมายความว่าเราก็ต้องเทรดตามกราฟเทคนิคนะฮะเหมือนเดิมนะครับนะอ่านะตอนนี้ Sto เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอดูก่อน อาร์ เอส ไอ Sto นะครับดูนิดหนึ่งค่อนข้าง sideway นะแล้วก็ตัว volume profile นะครับ ดูจาก Trading View นะครับอันนี้เป็นกรอบ Trading View ที่ผมตีไว้ให้นะครับก็คือทองคำเนี่ยมาในลักษณะของตัว Double Top Pattern นะครับเห็นชัดเจนไหมฮะในมือถือนะจออาจจะเล็กนิดนึง อ่านะครับมาในลักษณะของตัว Double Top Pattern นะครับบริเวณนี้แล้วก็มีการจริงๆมีการ test ไปแล้วแหละเมื่อคืนนี้นะครับก็หวังว่าเขาจะไม่ขึ้น test อีกครั้งนะครับ <laughs> นะครับก็ test ไปแล้วเมื่อคืนนี้บริเวณนี้นะฮะสามศูนย์สามสอง นะครับเป็นแนว entry ของตัว pattern double top นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลัง test แล้วเนี่ยปกติเราจะปรับตัวลงแล้ว break low ลงนะครับนะจากตัวรูปแบบ chart pattern นะครับนะ break low ลงตาม รูปแบบของเขานะครับ หลังจากที่ pullback ขึ้น test แนว entry แล้วนะครับนะ ปกติจะ break low นะครับนะ ถ้าพูดถึงตัว chart pattern นะปกติก็จะ break low แล้วก็กดต่อนะครับ ซึ่งถ้าอิงตามระยะนะครับของเขาเนี่ยจะมีกรอบที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ target สำหรับตัว chart pattern นี้นี่นะครับนะ หรือว่าเป้าหมายนะครับในการทำกำไรก็อยู่ที่โซน สองพัน นะฮะ สองพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะ ซึ่งก็ตรงกับระดับราคาสำคัญตามกรอบ Fibo นะครับ ก็คือโซน หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับนะ Fibo นะครับนะ ตรงนี้ก็ถ้าอิงตาม chart pattern แล้วก็ตามระดับราคา Fibo นะครับนะ ตรงนี้นะครับก็ถ้ายังไม่ยืน high เมื่อคืนแล้วกันนะหมายความว่าถ้ากราฟยังไม่ยืน สองศูนย์สามห้า นะครับ มองกดลง test นะครับบริเวณ สองพัน เอา low เดิมก่อนก็คือ สองพันสิบหก นะครับนะ สองศูนย์หนึ่งหก แล้วก็โซน สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่จะเป็น target หลักนะครับ จากตัวรูปแบบ chart pattern นะครับ ตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราวิเคราะห์จากตัวนะฮะรูปแบบ chart pattern ตรงนี้นะครับนะ หลังจาก breakout pullback นะครับ แนวต่อไปก็จะเป็นโซนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แชร์ไว้ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสำหรับคนที่เทรดแล้วก็ถือออเดอร์อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เน้นไปที่การเด้งแล้วหาจังหวะเข้า sell กันก่อนนะครับ ถ้ากราฟยังไม่เบรกยืน สองพันสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะ ก็ให้ถือฝั่ง sell นะครับ แล้วก็ทำกำไรทีละกรอบนะครับ เมื่อมีกำไรแบ่งปิดกำไรทุกครั้งเลื่อน เอส แอล กันทุนนะครับนะ คุณ ที เอ็ก Demo Trader แชร์ไลฟ์แล้วขอบคุณมากเลยนะครับนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นมุมมองการเทรดทองนะครับ แต่ว่า step แรกเนี่ยทองคำอาจจะต้องเบรกนะครับบริเวณ สองศูนย์สองสี่ ลงมาให้ได้ก่อนนะครับ ก็เป็นแนวที่เขา sideway ในตอนนี้นะครับนะ สองศูนย์สองสี่ กรอบนี้นะครับ กรอบราคา low ตรงนี้นะอาจจะต้อง break low ตรงนี้ลงก่อนนะครับ ถึงจะกดลงได้นะครับ ซึ่งถ้ากดหลุด สองศูนย์สองสี่ เนี่ย กรอบต่อไปก็ยังมี สองศูนย์สองศูนย์ อยู่นะครับ <laughs> ถือว่าด่านค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวทองคำตอนนี้นะครับนะอ่าแต่ก็ต้องเบรกลงให้ได้นะครับ แต่ก็ต้องเบรกลงให้ได้ ถ้ายังไม่ยืน สามสิบห้า นะครับ ก็ซื้อฝั่ง sell แล้วก็เก็บทีละกรอบนะครับนะนะครับ เก็บทีละกรอบ สองศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ หลุด สองศูนย์หนึ่งหก ได้นะครับ ถึงจะกดลงได้นะครับนะนะครับ ในฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ หรือว่า ยู เอส สิบ bond นะครับ ตรงนี้นะก็เบื้องต้นพันธบัตรเนี่ยนะครับ ก็ sideway นะ สวิงในกรอบนะครับนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเรื่องของการ pullback ขึ้นไป test แนว breakout นะครับ ซึ่งอยู่ที่โซน สี่จุดหนึ่งหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้แล้วก็โซนเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ สี่จุดศูนย์แปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับนะสำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ หากดูในกรอบ time frame ใหญ่อย่างเช่น day หรือว่า เอ่อ สี่ชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็มีเรื่องของการเบรกหลุดนะครับบริเวณแนว อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับนะส่วนกราฟ day เนี่ยตอนนี้ยังคง sideway นะนะครับแต่ว่าเป็นการ sideway ที่มีการยกราคาปิดที่สูงขึ้นนะครับสำหรับตัวพันธบัตรนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าพันธบัตรจะเป็นยังไงนะครับแน่นอนฮะตอนนี้ก็มีเรื่องของแท่ง buy ออกมานะครับเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Bullish Engulfing นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการยก low นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธบัตรนะครับลงมาเยอะนะครับมีสัญญาณ oversold เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเข้าสู่ตลาดอเมริกาเย็นวันนี้นะครับพันธบัตรจะสามารถยืนเหนือบริเวณ สามจุดเก้าแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่นะครับนะแต่เบื้องต้นเนี่ยสะท้อนแรงซื้อออกมานะครับจากตัว Price Action นะครับ Bullish Engulfing แล้วก็เรื่องของการปิดราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับแต่อาจจะยังคง sideway บริเวณนี้อยู่นะครับนะก็ต้องรอเรื่องของความชัดเจนนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับนะตรงนี้สำหรับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับนะแต่ว่าเบื้องต้นก็ให้มองกรอบ sideway ก่อนนะอย่าเพิ่งมองว่าเขาจะขึ้นยาวนะครับก็ให้มองแค่กรอบ sideway บริเวณนี้นะครับที่สวิงอยู่นะครับนะสำหรับตัวพันธบัตรซึ่งถ้าปรับตัวขึ้นนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับหรือว่าทองคำมากยิ่งขึ้นนะครับหากพันธบัตรปรับตัวขึ้นก็ทำให้ทองคำนะฮะส่วนใหญ่มักจะปรับตัวลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เทรดทองอยู่แล้วนะครับก็อาจจะต้องดูพันธบัตรเพิ่มมากขึ้นนะครับนะในการเทรดนะครับถ้าพันธบัตรปรับตัวขึ้นแน่นอนครับ ข่าวมาวันไหนวันนี้ครับข่าวมาช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับนะ ตามตารางข่าวนะครับช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับนะวันนี้ก็มีข่าวนะครับดอลลาร์นะครับแล้วก็แคนาดานะแคนาดานี่น้ำมันนะครับนะหลักๆนะครับนะแล้วก็จะมีช่วงดึกช่วงดึกก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะก็ให้โฟกัสนะฮะในช่วงสองทุ่มครึ่งเป็นหลักนะฮะสำหรับเรื่องของการเทรดในวันนี้นะครับหมายความว่าการเทรดทองวันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะระมัดระวังนะฮะช่วงเวลานี้นะครับเวลาเดียวนะครับนะนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เทรดนะครับก็อย่าลืมนะฮะเทรดตามความเสี่ยงที่รับได้นะครับนะ ไม่ออกหลอดเต็ม max ทีเดียวนะครับให้ออกทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ย นะครับเกี่ยวกับทองคำไหมครับก็มีผลกระทบแต่อาจจะไม่ได้ตรงสักเท่าไหร่นะครับนะ ใช้คำว่ามีผลกระทบอ่าก็มันเป็นข่าวอ้อมๆนะครับไม่ได้ส่งผลต่อ ทองมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็ถ้าดอลลาร์แข็งเนี่ยก็ส่งผลทำให้ทองคำปรับตัวลงร่วงลงได้นะครับนะแต่ถ้ามองในมุมของกราฟเทคนิคเนี่ยกราฟทองก็ยังคงทำราคา high ที่ต่ำลงอยู่นะครับแต่ยังไม่มีราคา low ที่ต่ำลงแค่นั้นเองนะครับนะก็หมายความว่าเขากดราคา high ลงมาแต่ยังไม่มี low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าจะทำ low ใหม่เมื่อไหร่นะครับนะที่รอตอนนี้ก็คือรอทองทำ low ใหม่นะครับนะ เพราะราคา high เนี่ยกดลงมาแล้วนะครับสังเกตนะ อ่าราคา high เนี่ยกดลงมาเรื่อยๆแล้วไม่ว่าจะเป็นสี่ชั่วโมงนะครับอ่าตรงนี้ นะครับ นะครับก็มี low ต่ำลงเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็เด้งนะครับ pullback test แนวต้านนะครับอ่าตรงนี้ก็รอ low ใหม่นะครับนะเพราะเวลากราฟขึ้นลงเนี่ยมักจะขึ้นเป็น มักจะขึ้นลงเป็นขั้นบันไดนะครับนะแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ก็รอแค่ low ใหม่นะครับนะ ถามว่ามีโอกาส test low เดิมไหมก็มีครับ แต่เราก็จะถือยาวนิดนึงนะครับนะ ไหนๆก็ได้ถือแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็กรอบที่มองไว้อย่างที่ผมบอกก็คือโซน สองพัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น target หลักของเราในตอนนี้นะครับนะ โซน สองพัน ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยถือไว้ก่อน พยายามอย่าเปิดไม้เพิ่มนะครับนะ อย่างของผมเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไม้เพิ่มนะ นะครับ นะอย่างตอนนี้ผมก็ไม่ได้เปิดไม้เพิ่มนะครับนะอันนี้เป็นออเดอร์ของเดือนนี้นะครับนะ ปิดกำไรไปนะฮะ เจ็ดหมื่นเหรียญนะครับนะ ตอนนี้ติดลบอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่าวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดไม้เพิ่มก็อยากให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเพิ่มนะครับนะอ่ามีใครเทรดแบบกดตามทุกไม้ไหมครับ กดตามผมทุกไม้ไหมในนี้ นะครับในห้อง Discord นะครับนะก็ถ้ากดตามทุกไม้ผมยังไม่เปิดเพิ่มก็อย่าเพิ่งเปิดเพิ่มนะครับนะ <laughs> ไม่ต้องไปเพิ่มนะครับนะอ่านะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับเราเราเทรดไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่ารอความชัดเจนนะครับถ้ามีจังหวะ big lot ผมก็จะแจ้งนะครับนะส่วนตอนนี้ก็ให้ถือแค่นี้ก่อนนะครับโซนละสองออเดอร์นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเรารวบเก็บกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคู่เงินในช่วง นะฮะช่วงเช้านะครับ เอ ยู นะครับนะ สำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับแล้วก็ตัว New Zealand ยู เอส ดี นะครับสำหรับ เอ ยู เอ็น ยู เนี่ยเบื้องต้นนะครับในช่วงเช้า Asia Session นะก็ยังคง sideway นะนะครับก็มีสัญญาณ sell ออกมาฮะสำหรับตัว เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะก็ต้องไปดูว่าในฝั่งของสกุลเงินที่เทียบอย่างเช่นดอลลาร์เนี่ยจะนะครับแข็งค่าขึ้นมาหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็มีการนะครับสร้างแนว sideway นะครับก็อยากให้เราความชัดเจนนะฮะรอ breakout ก่อนเราค่อยเทรดละกันสำหรับคู่เงินนี้ นะครับตอนนี้ก็หรือรอเบรกหลุดนะครับ supply zone นะครับนะหลุดโซน ศูนย์จุดหกหกเก้าสามศูนย์ เนี่ยตรงนี้ค่อย sell ตาม แต่ถ้าถามตอนนี้ก็คือยังไม่ชัดเจนนะ เอ ยู นะครับยังคง sideway นะ ในกรอบนี้เลยนะครับ ช่วงเช้าก็จะมี เอ ยู เอ็น ยู แล้วก็ ยู เจ นะ อันนี้ก็ sideway เหมือนกันครับ เอ ยู เอ็น ยู sideway นะส่วน ยู เจ เดี๋ยวดู J ก่อน อ่ะ ยู เจ เป็นไงบ้างตอนนี้ก็ถ้ามองในมุมของกราฟนะฮะ downtrend ชัดเจนมากนะครับนะ downtrend ชัดเจนมากเทรนขาลงค่อนข้างชัดเจน นะ day เกิดอะไรขึ้นบ้างก็มีตัว pin bar เกิดขึ้นนะครับอ่าตรงนี้เห็นไหม ยู เจ มี pin bar เกิดขึ้นนะครับ day นะฮะ เอช โฟร์ มีการสร้าง demand zone เอาไว้บริเวณนี้ <coughs> หมายความว่าถ้า ยู เจ เนี่ยนะครับถ้าไม่หลุดบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับตรงนี้อาจจะหาจังหวะพิจารณาเปิด order buy ได้นะโดยตั้ง stop loss เนี่ยต่ำกว่าราคา low นะครับที่ หนึ่งสี่หนึ่งจุดสามห้าศูนย์ นะครับก็แล้วก็ take profit นะครับบริเวณ supply ด้านบนนะครับที่ ส่วนนี้ ถ้าไม่หลุดนะย้ำนิดนึงว่าถ้าไม่หลุดนะครับ อ่าถ้าไม่หลุด demand นะครับก็หาจังหวะ buy ขึ้นไปถ้ากำไรที่ หนึ่งสี่สี่จุดเก้า นะครับตรงนี้ใช้ stop loss ต่ำกว่าราคา low นะครับสำหรับตัว ยู เจ แต่ก็ต้องรอยืนยันนะฮะให้ปิดแท่ง buy ก่อนในกรอบหนึ่งชั่วโมงจะดีมากนะครับตอนนี้ลง test แนว breakout แล้วแต่ว่ายังไม่มีแท่ง buy เป็นสัญญาณยืนยันนะครับว่าจะปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่า Day เนี่ยมี price action buy แล้วนะครับแต่ว่า เอช โฟร์ หรือว่า เอช หนึ่ง เนี่ยยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอความชัดเจนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรด ยู เจ นะครับนะหมายความว่า ยู เจ ตอนนี้ยังไม่มีจังหวะในการเข้าเทรดนะครับนะเพียงแค่มีสัญญาณสองสัญญาณแค่นั้นเองนะครับนะอ่ะนะครับตลาดเช้าผ่านไปตลาดบ่ายนะครับอ่า จี ยู อี ยู นะครับนะ จี ยู ตลาดลอนดอนนะครับเป็นยังไงบ้าง จี ยู นะครับนะ นะ จี ยู เนี่ยเมื่อวานนี้ราคาปิดต่ำลงมานะครับนะหลังจากที่ขึ้นไปทำ high แต่ว่าก็ปิดต่ำลงนะครับนะถ้าถามผมตอนนี้เนี่ยผมก็คงจะหาจังหวะ sell ตาม supply นะครับนะบริเวณนี้สำหรับตัว จี ยู นะครับนะแล้วก็ จี ยู เนี่ยวางแผนคงจะวางแผนเข้า sell นะอ่าที่ หนึ่งจุดสองหกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวให้ขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนแล้วก็ตั้ง เอส แอล เนี่ยเหนือราคา high นะที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับนะ Target จะเป็นโซน Support นะครับนะ Support Zone หนึ่งจุดสองห้า นะครับตรงนี้นะครับนะ อ่าเดี๋ยวรอให้เด้ง test ก่อนแล้วผมจะหาจังหวะเข้า sell แต่อาจจะต้องรอให้ปิด Price Action Sell ก่อนนะครับถึงจะ sell นะเดี๋ยวตัว จี ยู นะครับนะ บริเวณนี้นะครับ อ่าต้องรอก่อนนะรอความชัดเจนแต่ว่าเราวาง trade up ไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้ก่อน นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผนในการเทรดตัว จี ยู นะฮะส่วน อี ยู นะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับนะ อี ยู ก็เหมือนกันนะ test ต้านไม่ผ่านนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับส่วนแผนเทรดสำหรับตัว อี ยู นะวันนี้ อ่า อี ยู เนี่ยผมมองว่ายังไม่ชัดเจนนะทำไมผมถึงมองอย่างนั้นก็ตัวกราฟเนี่ยนะครับมีการสร้าง supply เอาไว้บริเวณนี้ด้านบนนะครับถ้าจะลงก็ต้อง test ด้านบนก่อนหรือต้องเบรกกรอบลงมาก่อนนะครับสำหรับตัว อี ยู นะครับตอนนี้ก็ sideway นะนะครับ sideway เพราะนั้นรอความชัดเจนนะครับสำหรับตัว อี ยู นะครับก็หลักๆก็คงจะเทรดอ่าหนึ่งที่ เหมาะกับการเข้านะครับที่เห็นแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณ confirm ก็จะมี จี ยู นะครับแล้วก็มีทองคำนะครับนะ นะทองคำนะครับมี rejection เกิดขึ้นนะครับนะก็ระวังแผนเข้า sell กัน นะครับแล้วก็ ที พี ที่โซน สองพัน นะครับตอนนี้ผม sell มาแล้วนะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราวางแผน sell กันต่อไปนะครับนะ อ่าโอเคนะครับ แผนการเทรดวันนี้นะฮะ ทองคำในช่วงเช้านะกับช่วงสายนะครับ เบื้องต้นถ้ากราฟยังไม่ยืน สองพันสามสิบห้า เนี่ยก็นะเป็นแผน sell นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเทรดสั้นปั้นพอร์ตนะครับ นะเทรดสั้นปั้นพอร์ตก็นะครับถือตามที่ผมได้ได้อัปเดตนะครับผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูตลอดว่าโอเคพอร์ตผมตอนนี้เป็นยังไงเห็นไหมครับอ่าปิดกำไรแล้วเท่าไหร่เมื่อวานนี้ปิดกำไรไป หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับนะอ่านะครับอ่า ปิดกำไรไปเนี่ยช่วงสายก็ สี่ร้อย จุดนะครับ แล้วก็ปิดกำไรช่วงเช้าไปอีกเท่าไหร่ครับ พันหนึ่งร้อย พันห้า พันหกร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ปิดกำไรประมาณ พันห้า พันหกร้อย นะครับนะ พันห้าร้อย ถึง พันหกร้อย จุดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับนะ ส่วนออเดอร์ที่ถือตอนนี้นะครับ ก็ถือไปเรื่อยๆนะครับนะ ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูตลอดว่าพอร์ตผมตอนนี้เป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่นะครับ ไม่ได้โฟกัสกราฟก็ให้ดูพอร์ตผมเป็นหลักเลยนะ ที่ผมแคปให้ดูนะครับนะ นะครับผมก็จะแคปออเดอร์ให้ดูตลอดนะครับว่าตอนนี้ผมถือออเดอร์อะไรอยู่นะครับเทรดเป็นยังไงนะครับปิดกำไรเท่าไหร่ปิดขาดทุนเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็มีหน้าที่โฟกัสนะครับนะตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ ตอนนี้เข้าได้ไหมเข้าได้ครับตอนนี้เข้าได้นะครับก็อย่าลืมตั้ง เอส แอล ตามในห้อง Signal เทรดสั้นปั้นพอร์ตด้วยนะครับนะ นะครับอย่าลืมตั้ง เอส แอล ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ผมตอนนี้นะครับที่ผมแคปให้ดูนะ อ่าก็ถือ sell ลงไปนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นนะฮะแชร์ไอเดียเทรดคร่าวๆประมาณนี้นะฮะสำหรับแผนเทรดนะฮะทองคำนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์แผนเทรดอีกทีนึงนะครับน่าจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยส่วนห้องเทรดสั้นปั้นพอร์ตนะครับก็เดี๋ยวเราเก็บกำไรทีละชุดนะครับนะทยอยเก็บเรื่อยๆแล้วก็ดูจังหวะในการเข้าเทรดอาจจะเน้นเข้าออกไวนิดนึงนะครับนะอาจจะเน้นเข้าออกไวนิดนึงนะฮะโซนในการเก็บกำไรรอบแรกก็จะมีโซน สองพันยี่สิบ กับ สองพันสิบหก นะครับถ้าเบรก สองพันสิบหก ได้ค่อย follow sell ตามอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันในห้องเทรดสั้นปั้นพอร์ตครับสวัสดีครับ